หากใครกำลังหา Spike หรือว่าหาอุปกรณ์ gadget เนี่ยต้องมาหาคุณป๊อกเลย สวัสดีค่ะคุณป๊อก
สวัสดีครับ
Kstudio นะคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้นี่อยากจะแนะนำอะไรบ้างที่สำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องเสียง high-end เนี่ย
ก็เริ่มต้นเลยก็ขอแนะนำขุนพลสไปซ์กับเพจ01ครับผม
ที่เอาไปเป็น gadget เพิ่มเติม
ใช่ก็จะเป็นรุ่นใหม่สำหรับแบรนด์ขุนพลครับผม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยจะมีทำออกมา3สีด้วยกันสีดำสี choco brown แล้วก็สี silver ครับผม
มี3สีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสีไหนคุณสามารถมาเลือกได้ แล้วถ้าชอบสีชมพูล่ะคะ pink gold
ถ้า pink gold ต้องติดต่อทอมโบครับ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวเราค่อยไปที่ทอมโบเอาเรามาพูดถึงเรื่องตรงนี้กันบ้างดีกว่า ไล่เลยค่ะคุณป๊อกว่ามีอะไรบ้าง
ไล่ จากชุดก่อนนะครับก็จะเป็น a l e l i c S50 ครับผมแล้วก็
ค่ะ
stream ผ่าน Wi-Fi โดยใช้
ค่ะ
EA Hybrid ตัวนี้เป็น Power Supply ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาเป็นที่ DAC รุ่น QJ ของ DA&T ครับผม
ค่ะ
ลงมาข้างล่างเป็น Bi-amp ของยี่ห้อ DA&T ครับผมรุ่น K422
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างเป็น Flank ครับผมเป็นโรงงานไฟฟ้า
อ
ขนาดย่อมละกัน
ืมและซับวูเฟอร์
แล้วก็ซับวูเฟอร์ของ Gello ครับผม แล้วก็เป็นลำโพง
ลำโพง
Vanguard ครับ X รุ่น XSA ซึ่งตอนนี้ผมเอามาโชว์ด้วย2 finishing ด้วยกัน อันนึงเป็นไม้ไผ่
ค่ะ
อีกอันนึงเป็น
ค่ะ
Maple Gloss ครับผม
อ๋อ เลือกได้เลยคุณภาพของเสียงที่เราจัดเซตนี้ออกมาเนี่ย
ใช่
ให้คุณภาพเนื้อเสียงเป็นแบบไหนคะ
คุณภาพเนื้อเสียงที่ต้องบอกว่ากว้าง
ความกว้างของเสียง
ได้กว้างได้ลึกของเสียงใช่
อืมก็ฟังได้สบายๆ
แต่ไม่ได้ ฟังสบายๆดีกว่าใช่
อยู่ได้นานเพราะคนนั่งนาน
อยู่ได้นานเพราะลูกค้าหลายๆท่านก็นั่งชิลฟังเพลิน
อีกนิดนึงก็เปิดบทสวดมนต์ได้สบายๆเลย
อีกนิดนึงผมว่าน่าจะได้แล้วแหละ
<laughs> โอ้แต่เพราะว่าเสียงเขากว้างค่ะ เราให้ความละเอียดที่มันนุ่มลึก
<laughs> ใช่
เนาะมันสบายจริงๆเอาละค่ะมีอะไรแนะนำอีกบ้างคะจากด้านนั้น
จากด้านนี้เหรอจริงๆที่อยากแนะนำจะเป็นด้านนู้นมากกว่า
อ้าวเราหันไปด้านนู้นดีกว่า
ใช่
ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นสาย optic ครับที่คุณพ่อใช้เวลาเกือบ3ปีพัฒนาขึ้นมา
โอ้โห
ต้องบอกว่าสาย optic
ค่ะ
แสงดีกว่าสายทองแดงครับผม
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเป็นแสง
ค่ะ
การนำแสงก็คือไวกว่าใช่การตกหล่นมันก็จะน้อยกว่า
อ๋อ อืมเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นถึงต้องใช้เวลาในการคิดผลิตขึ้นมาถึง3ปี
ใช่ครับผมต่อไปก็จะเป็นสายแลนครับ
สายแลน
ใช่
สายแลนตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
โปรโมชั่นอยู่ที่ Spike ครับเปิดตัว Spike เรามีโปรโมชั่น Spike ให้ครับผม1ชุด Spike กับเพจจากปกติ12,000 ลดเหลือ 10,000 ครับเฉพาะในงานนี้นะเท่านั้นนะครับผม
เฉพาะในงาน BAV นะคะ มาได้เลยเพราะว่าเราจัดโปรแล้วว่าสไปซ์เนี่ยลดพิเศษเป็นชุดยังไงอะคะ กล่องอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็จะเป็นกล่องอันนี้4ตัวพร้อมกับเพจ4ตัวครับผม
ฮะทั้งอันนี้ทั้งอันนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ
จาก 12,000เหลือ
้
10,000
นึกว่ากล่องเดียว อ๋อเขาให้ทั้งเซตเลยนะคะ แบบนี้เลย โอ้ยอย่างนี้ต้องมาแล้วงาน BAV HI-END SHOW เนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าใครมาช้าก็อดเลยนะคะ บอกเลยว่าห้อง Kstudio เนี่ยคุณป๊อกเขาจัดเต็มจัดแน่นทั้งโปรโมชั่นทั้งสายและสไปซ์ที่แน่ๆต้องมาจองกันค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมฝากคนที่ชมอยู่ทางบ้านบ้างคะที่ยังไม่มา
ก็ใครที่ยังไม่ได้มาชมงานนะฮะอย่าลืมเข้ามาชมงาน
ค่ะ
BAV กันด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณคุณป๊อกนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณป๊อกจาก Kstudio และอย่าลืมนะคะ งาน BAV HI-END Show 2024 นี้จัดที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทและที่สำคัญค่ะ เรามีกิจกรรมแน่นมาก ๆ ทั้งหมด 3 ชั้นในการจัดงานชั้น 3 ชั้น 9 และชั้น 11 เจอกันให้ได้กับวันพรุ่งนี้และวันนี้ก็ต้องมาต่อจนถึง 3 ทุ่มเลย เจอกันค่ะ